โครงการผักสดเพื่อน้องอิ่มท้องทั่วโรงเรียน โรงเรียนแสนจำหน่ายวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปทุมธานีเขต 2 ผู้รับผิดชอบโครงการ 1. นางสาวปิยวรรณอยู่ถาวร 2. นางสาววายุภักษ์ศรีโท หลักการและเหตุผล โภชนาการที่ดีจำเป็นต่อพัฒนาการของนักเรียน โดยเฉพาะโรงเรียนชนบทที่ต้องบริหารทรัพยากรอย่างคุ้มค่า โรงเรียนแสนจำหน่ายวิทยาจึงน้อมนำโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ตามแนวพระราชดำริมาจัดทำโครงการผักสดเพื่อน้องอิ่มท้องทั่วโรงเรียน เพื่อปลูกผักสวนครัวลดค่าใช้จ่ายด้านอาหารกลางวัน และให้นักเรียนได้เรียนรู้ทักษะอาชีพความรับผิดชอบ และการดำรงชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง วัตถุประสงค์ 1. เพื่อให้นักเรียนได้รับอาหารกลางวันที่ปลอดภัยมีคุณค่าทางโภชนาการและเพียงพอ 2. เพื่อพัฒนาแหล่งเรียนรู้การเกษตร โดยให้นักเรียนได้ฝึกปลูกผักจากการปฏิบัติจริง 3. เพื่อปลูกฝังคุณลักษณะที่ดีเช่นความรับผิดชอบวินัยการทำงานร่วมกัน และการพึ่งพาตนเอง 4. เพื่อเสริมทักษะชีวิต และทักษะอาชีพที่นำไปใช้ได้จริง 5. เพื่อลดค่าใช้จ่ายอาหารกลางวัน และใช้ทรัพยากรท้องถิ่นให้เกิดประโยชน์สูงสุด กลุ่มเป้าหมาย นักเรียนระดับชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาจำนวน 22 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 7 คน ผู้ปกครองและสมาชิกในชุมชนจำนวน 30 คน ขั้นตอนการดำเนินงาน การเตรียมพื้นที่ เริ่มต้นด้วยการเตรียมพื้นที่นักเรียนร่วมกันทำความสะอาด ยกแปลงและปรับหน้าดินให้พร้อมสำหรับการปลูกผัก การเพาะกล้าและลงแปลงปลูก หลังจากเตรียมดินแล้วนักเรียนได้เรียนรู้ขั้นตอนการเพาะกล้าก่อนนำต้นกล้าที่สมบูรณ์ลงแปลงปลูกพร้อมดูแลให้น้ำอย่างถูกวิธี ตลอดระยะเวลาการปลูก นักเรียนผลัดเวรกันดูแลแปลงผัก ทั้งการรดน้ำใส่ปุ๋ยอินทรีย์และกำจัดวัชพืช เพื่อให้ผักเติบโตอย่างแข็งแรง การเติบโตของผัก ผักเริ่มเติบโตอย่างต่อเนื่อง นักเรียนได้สังเกตการเปลี่ยนแปลง และบันทึกข้อมูลในแต่ละสัปดาห์ ความสำเร็จและผลลัพธ์ โครงการนี้ช่วยให้นักเรียนได้ลงมือทำจริง ฝึกความรับผิดชอบ การทำงานร่วมกัน และได้เรียนรู้การทำเกษตรแบบยั่งยืน ขอขอบคุณทุกความร่วมมือที่ทำให้โครงการปลูกผักประสบความสำเร็จ โรงเรียนจะดำเนินกิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิตนี้ต่อไปอย่างต่อเนื่อง ขอขอบคุณค่ะ